ทำไมหนึ่งสอง
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่เขากระโดง เมื่อกี้นี้ถ่ายภาพค่ะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปเกมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะ
<laughs>
ดาวน์โหลดได้ค่ะ
ครับผมหนุนน้องถึงนู้นแล้วลูกไปน้องไปนู้นแล้ว ระวังล้มลูกระวังล้ม ค่อยๆเดินลูก ไม่วิ่งนะลูกไม่วิ่ง ครับผมไปเลย
เอาไว้นะเนี่ย
อ้าวเสาไฟเสาไฟ
มา โอ้
ไปเลย
ขึ้นอีกเหรอ
ค่อยๆจับค่อยๆจับ
เอาไปละ
เรื่อยๆเลยครับไปลูกไป จับด้วยน้องจับด้วยจับเหมือนพี่ภูมิน่ะ ได้ ขึ้นไปลูก เล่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  <laughs> อยู่ฝั่งนี้เราอยู่ฝั่งนี้ค่อยๆขึ้นไป
ตรงนี้
เรื่อยๆครับอีกสูงอยู่อีกสูงอยู่
ป๋า ทำ ป๊าป๊าทำไมป๊าป๊าไม่เร่ง speed
เอานี่ไงรอพี่ภูมิไปกับน้องนี่ไง
ป๊าป๊า
น้องจับด้วย
อันนี้คลิปตัดต่อไหม
นะไม่ตัดต่อครับ ไม่ต้องเร่งนะพี่ภูมิมันเหนื่อย
ป๊าป๊า
ตามหลังน้องครับผม
ป๊าป๊าเอา speed เหมือนพี่อาทิตย์ได้ไหม มันเดี๋ยวคลิปมันนานเกิน
เลยครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ ฝากขึ้นเลยลูกขึ้นอย่าเดิน ฝากซ้ายฝากขวาเหนื่อย อะไรน้องขึ้นเองเลยครับ
เดี๋ยวขึ้นไปคุณไปกินไอติมดีกว่า
อยากกินเลย ตัวเอง มีเสลดอยู่ น้องจับด้วยน้องจับด้วย ไปเลย
สูง
เริ่มสูงแล้วนู่นพี่ฝุ่นอยู่นู้นแล้วนู่น โอ้ระวังเห็นไหมจับดีๆลูก จับดีๆลูก
ป๊าป๊า รีบไป
เหรอ ปรับไฟจับดีๆครับจับเหมือนพี่ภูมิครับเดี๋ยวล้มครับลูก
อุ้ย พาหนูไปอ่ะ
ขึ้นไปเลยครับ
ป๊าป๊าเนี่ย
สูงไหม เริ่มสูงแล้วนู่นพี่ภูมิขึ้นไปถึงนู้นแล้วนู่น
สู งป๊าไปต่อ
ไปต่อเลยครับ
เฮ้ยพี่ครูมา
พี่ภูมิอยู่ข้างบนครับไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง จับดๆ
เฮ้ยี ป๊าป๊า
ไปเรื่อยๆ ครับผม พี่ภูมิไปถึงนู่นแล้ว ไปเลยเหนือยาง
มีไฟ
มีไฟแล้ว
ไฟ
นู่นที่ผมไปถึงนู้นแล้วนู่น <laughs> เดินขึ้นจับด้วยน้องจับด้วยมันเริ่มชันแล้วลูก
มือ
จับมือนี่นี่จับฝั่งนี้จับฝั่งนี้ ไปขึ้นไปโอเคเก่งมากลูก สู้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 
ไปเอาเรื่องมา ไปแล้ว
ขึ้นไปเลยไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งน้องอย่าเร่งลูก
ไป ไปเลย
มีไฟสองข้างเลยน้องพี่ภูมิเนาะ
ไป
พี่ภูมิแข็งแรงไม่ถึง
ไปเต๊ก
ไฟแตกโอเคไฟแตก
ไป ที่ห้อง
<laughs> นู่นพี่ภูมิอยู่ข้างบน น้องระวังนะ ค่อยๆขึ้นลูก <laughs>
ป๊าป๊าก่อนอ่ะ ก็
เหนื่อยใช่ไหม เอ
ไม่สูงอ่ะ
อสูงนะ
ไม่ตก
ไปต่อ
ไม่ตก
ไปต่อจับเหล็กด้วยลูก มันสูง
ป๊าไป
ไปไปไปลูก ตามหลังภูรินี่แหละ <laughs> รอน้องก่อนลูกรอน้องก่อนนิดหนึ่ง น้องจับเหล็กลูกใช่ ใช่ค่อยๆจับกำแพงขึ้นไปจับเหล็กขึ้นไปเรื่อยๆลูก
เฮ้ย ไม่สูง
พี่ภูมิรออยู่ตรงนั้นแหละ สู้ๆสู้ๆจะถึงแล้ว
ไม่ตก
สู้ๆไป
ป๊าป๊าไม่ตก
เอาไปต่อไป จับดีๆหยุด อันที่ภูมิรออยู่ระวังระวัง
ไม่ตก
ไปเลยลูกไป
รีบไปไหม
ไม่ไม้
มองไหนอ่ะ
ไปเลยต่อเลยลูก
อู้
<laughs>
ไม่ไหม
ไปไม้
เร็วหน่อยผมจะขึ้น
<laughs>
เก่งได้เด็กหน่อยเก่ง
จ้าเลยครับผม
ป๊า อุ้ย
<laughs>
เรียนเด็กในเซเลยเด็กหน่อยคุณไหน
ครับไป เด็กน้อยแรงเขาเยอะครับ
ไม่ตกอ่ะฮะ
ไม่ตกต้องจับไว้ดี
ผมไม่กล้าเลยไม่กล้าตก
อือหือ
ผมไม่กล้ากระโดดจากตรงนู้นไปถึงตรง
มันจะตกใช่ไหมลูก
บ้าน
ไปเลย
กลัวตก
ใช่อีก2ขั้น3ขั้นสู้ๆ
โอ้โห
หืม
ดูที่เธอ
ไหนมีอะไร
เสือป้าย
ฮะ
ไม้ของ
อ๋อมีอะไร ต้นไม้
ฟ้าที่หางซ้าย
ไหน
เนี่ย
มีอะไร
ปลาเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยปลา
มีอะไร
อันนี้
ไหน
หางซ้าย
อ๋อใบไม้ก็ไหวเฉยๆเอาพี่ภูมิรอ
ตกปลา
อือหือ
ไม้อม
อ้าว
โอ้ไม่ไม้
ใบไม้เอาพี่ภูมิขึ้นไปก่อนเลย ขึ้นช้าๆลูกจับดีๆ จับดีๆลูก
ป๊าป๊า ไม่ ป๊าป๊าไม่ตกอ่ะ
อือหือ
ไปขึ้น
ขึ้นไปเรื่อยๆลูกขึ้นไปเรื่อยๆ ไปเลย
ไปดูสิ
ไปเลยไปเลย ค่อยขึ้นลูกค่อยขึ้น อึ๊บอึ๊บเก่งมากลูก อึ๊บไกลแล้วอีก2ขั้น ให้ภูมิเหนื่อยแล้วใช่ไหมนะ น้องจับตรงนี้มันชัน
อุ้ยมีไฟ
ไหนอ๋อมีไฟ
ข้างล่างด้วย
<laughs>
ระวังข้างล่างให้
ฮะ
จุ่ม
ฮะ
ผู้ชมดูสิท่านผู้ชม
อ๋อท่านผู้ชมดู อุ้ยสูงมากเลยครับ
ไป
ครับเด็กน้อยไปนู่นแล้วครับ
ป๊า
ขึ้นไปต้องระวังรถนะครับ สำเร็จไหมภารกิจ
ไม่ไฟอ่ะ
ถึงแล้วเก่งจังเลย <laughs> ไหนนู่นนู่นที่ผมไปตีระฆังแล้ว <laughs> นะครับบรรยากาศ ทั่วของเขาสวาย พร้อมกับจุดชมวิว <laughs> พระพุทธบาทครับ
อ้าว
แล้วก็มี น้องอย่าเพิ่งไปนะครับ บ๊ายบายกันลูก
สำหรับคลิปนี้ วันคงก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับคลิปน้องคุณด้วยสวัสดีครับ
ครับผม
ต่อไป EP